สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 28 เมษายนนะคะ คุณได้ 7 ดาบ เขาได้ 3 ดาบ วันนี้นะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาอุปสรรคนะคะ อาจจะมีเข้ามานะ ต้องแก้ไขนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคนก็ได้ที่เข้ามาทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุขนะคะ เป็นพวกศัตรูอะไรแบบนี้ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังเรื่องการเข้าใจผิดนะคะ การทะเลาะกัน แล้วก็ถ้าแอบทำอะไรลับหลังคนรักเนี่ยไม่ควรนะคะ เดี๋ยวพอเขารู้ทีหลังเดี๋ยวมีปัญหา แฟนคุณได้3ดาบไพ่ไม่ดีเหมือนกันเลยนะคะ วันนี้ไม่อยากจะแนะนำเลยว่าให้หลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องซีเรียสกันเลยนะคะ เพราะอาจจะทำให้ทะเลาะกันได้นะ มีพลังงาน within the next few months แล้วก็ free yourself นะคะ วันนี้ปล่อยวางได้อย่างเดียวเลย ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับปัญหาอะไรนะคะ แต่อย่างไรก็ตามปัญหาที่คุณเจอในวันนี้เนี่ย มันจะหมดไปนะคะ ภายใน 1-3 เดือนข้างหน้า อันนี้ใช้ได้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักนะคะ คนโสดสนิทพักเรื่องความสัมพันธ์ไปก่อนเลยค่ะ ไพ่ดาบมาหมดเลยนะคะ